เราปักบางคนบางตัวเนี่ยลาขึ้นเต็มลาขึ้นเต็มเสื้อเลยความรู้สึกของเราแบบโอ้โหมันคือเราปักเสื้อสามสิบบาทแต่ราคาราคาเสื้อน่ะมันเหมือนราคาปักมันจะแพงกว่าราคาเสื้อ
ร้านปักชื่อนักเรียนในจังหวัดกำแพงเพชรร้านนี้เมื่อใกล้เปิดเทอมผู้ปกครองก็จะแวะเวียนกันนำเสื้อไปปักชื่อให้กับบุตรหลานแม้ค่าปักจะไม่ได้มีราคาที่สูงมากแต่สำหรับครอบครัวที่ยากจนก็จำเป็นต้องเจียดเงินกับค่าใช้จ่ายตรงนี้ คุณยุพินโตโทนเจ้าของร้านจึงมีแนวคิดทำโครงการมีแล้วแบ่งปันขึ้นมาครับ
ทางร้านมีการแลกเปลี่ยนเสื้อกันของนักเรียน ก็เลยป้าก็เลยลองมาดูอยู่ ก็คือโอก็ว่ามีโครงการอย่างนี้มีมีจริง เป็นสื่อกลางที่ดีมากเลยที่ว่าได้ทำโครงการนี้ กับผู้ที่ยากไร้
มันดีอ่ะจากที่เราต้องใช้เงินซื้อชุด ตกประมาณเสื้อกางเกงเนี่ยห้าร้อยกว่าบาท เราก็เสียแค่ค่าปักชื่อ เผลอๆร้านทางร้านเขาก็ไม่เอาอีก เพราะเราของมาแลก
โครงการมีแล้วแบ่งปันก็คือการนำเสื้อนักเรียนตัวเก่าที่ไม่สามารถใช้ได้แล้วมาแลกกับการปักชื่อฟรีซึ่งกิจกรรมแบ่งปันนี้นอกจากจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองแล้วยังกลายเป็นจุดเล็กๆที่ส่งต่อให้ใครหลายๆคนและสิ่งที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อไปได้อีกด้วยนะครับ
รู้สึกมีความสุข มีความสุขถ้าเกิดว่าไม่ต้องอะไรมากมายเวลาเด็กมาลองเสื้อที่ร้านเวลาเขาใส่เขาจะดีใจมากเวลาเขาใส่ได้ ก็จะทำต่อเนื่องไปเพราะว่าเราเริ่มมีโครงการที่ใหญ่โตแล้วคือหมายถึงว่าเรามีเสื้อผ้าที่เยอะแล้วอ่ะเราก็ทำต่อไปทุกปีทุกปีเพราะมันเป็นสิ่งสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ให้ใครเขารู้เท่านั้นเอง